สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับผมครับ เชฟต้นอีสานพลัดถิ่นครับ มื้อนี้อยู่กับผมครับ ตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ 6 โมง ประมาณ 6 โมง 40 41 เนาะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ตอนเช้าครับ เช้า บรรยากาศตอนเช้าเนาะพี่น้อง ก็จะนี่เป็นทางทิศตะวันออกเนาะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ แต่ว่ามีหมอกเนาะ หมอกสลัวๆ อยู่ครับพี่น้อง เป็นไอ้ก้อนเมฆลอยต่ำๆ เนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 26 ครับผมพี่น้อง 26 เนาะ ตอนเช้า มื้อวานนี้วันที่ 25 นี่ครับ เฮ็ดได้หลังคาเนาะ เฮ็ดหลังคา เฮ็ดเพิงกันฝนครับผม เพราะว่าตู้เย็นอยู่ข้างนอกเนาะ เอาไว้ ตู้เย็นไว้ข้างใน มันมีข้างในแล้วมันเต็มเนาะ อยู่ในครัวครับพี่น้อง ก็เลยพากันเฮ็ดนี่ครับ วานนี้พากันเฮ็ดได้เพิงกันฝนครับพี่น้อง นี่ละเฮ็ดกับป๋าเราครับ ป๋า ทักทายพี่น้องแหน่ โอ้ย ตื่นมาแต่เช้า
ตื่นครับ
ป๋าเด๋อครับ คนสกลครับ หัวกะตื่นคือกันครับ เชฟต้นก็มา เราก็เข้าห้องน้ำห้องท่าเนาะ เฮ็ดธุระส่วนตัวเสร็จก็นี่ครับ มาชงกาแฟครับพี่น้อง ชงกาแฟกินยามมื้อเช้าเนาะ ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง บ่อยู่ซื่อๆ เนาะ เพราะว่าหามุมกล้องครับพี่น้อง เพราะว่าแสงมันบ่ได้เนาะ เชฟต้นก็เลยหมุนไปหมุนมานะครับพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำนะครับ แสงครับ มันย้อนแสงเนาะพี่น้อง เพราะว่าหันกล้องเข้าหาแสงครับพี่น้อง กะสำหรับเช้านี้ มื้อนี้บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง กะข้างถั่วครับพี่น้อง ข้างถั่ว มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็จะมาตอบคำถามพี่น้องเนาะ คำถามหรือว่าคอมเมนต์ของพี่น้องเนาะครับ ที่ว่าพี่น้องถามว่า ไก่พันธุ์หยังเนาะ อันนี้ไก่พันธุ์หยังนี่ก็เกี่ยวกับไก่พันธุ์หยัง ไข่สีใดนี่ ไข่คือเป็นสีขาวอิหยังประมาณนี้นะครับพี่น้อง อันนี้เชฟต้นก็ขอตอบก่อนนะครับว่าเชฟต้นก็บ่รู้คือกันนะว่าไก่พันธุ์อิหยังนะครับ แล้วทำไมไข่ถึงเป็นฟองสีขาวเนาะ บ่เป็นฟองสีส้ม หรือว่าสีส้มโอรส คือไข่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง อันนี้เชฟต้นก็บ่รู้อีหลีครับ แต่ นั่นเนาะ แล้วก็ไก่พันธุ์อิหยังนี่ก็เชฟต้นก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าบ่เคยถามเขาเนาะ บ่รู้ว่าไอ้ป๋าเพิ่น ว่างหั้นนี่ป๋าเพิ่นรู้บ่ เชฟต้นก็บ่รู้เนาะครับ ก็บ่ได้ถามเนาะครับ ก็คิดว่าเพิ่นอาจจะบ่รู้คือกันแหละ เพราะว่าบ่รู้จักสายพันธุ์ไก่เพิ่นเนาะครับ แต่ว่าเป็นไก่พันธุ์น่าจะเป็นผสมออกมาจากห้องแล็บหรือหยังประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง ถึงได้ไข่ออกมาเป็นสีขาวเนาะครับ แต่โตไก่ก็สีขาวเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันจะมีคลิปผม มื้อวานนี้ผมได้ไปถ่ายคลิปไว้อยู่ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเลย โอเคครับ บ่เว้าหลายนะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปเบิ่งไก่เลยนะครับ โอเคครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม อยู่กับผมครับ เชฟต้นอีสานพลัดถิ่นเนาะ มื้อนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์พี่น้องเนาะ จะมาตอบคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พี่น้องถามว่ามันแม่นไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่เนาะครับ แต่เห็นไอ้ไข่เป็นฟองสีขาวๆเนาะพี่น้อง ไข่ไก่ครับพี่น้อง ไข่ไก่เนาะ นี่ไข่ลูกสีขาวเนาะ ไอ้นี่เป็นสายพานลำเลียงไข่ครับ นี่สายพานลำเลียงไข่เนาะครับ นี่เป็นสายพานลำเลียงไข่เนาะครับ ไก่ครับ ไก่เด้ครับ บ่แม่นเป็ดครับพี่น้อง ไก่ครับ นี่ครับ ไก่ ไก่เนาะพี่น้อง ไก่ครับ นี่บ่แม่นเป็ดครับพี่น้อง ไก่ครับ ไก่แท้ๆเลยเนาะ ไก่แท้ๆเลย บ่แม่นเป็ดครับ บ่แม่นเป็ดเนาะ เดี๋ยวเชฟต้นจะกลับกล้องหลังให้เบิ่งเนาะ มีทั้งหมดหกชั้นเนาะครับ หกชั้น มีทั้งหมดหกชั้น นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ไก่ครับ ไก่ครับพี่น้อง หัวอาหารครับ นั่นเป็นรางปล่อยหัวอาหารเนาะ ทุกๆ 2 ชั่วโมงเนาะ หัวอาหารก็จะไอ้รางหัวอาหารก็จะแล่นไปนำรางนะครับ แล่นไปพู้นนะครับ ไปสุดพู้นเลยครับ แล้วก็ 2 ชั่วโมงก็จะกลับมาอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง จากหัวไปท้าย จากท้ายมาหัวนี่ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงครับพี่น้อง อาจจะเสียงดังแน่เนาะครับพี่น้อง เพราะว่าผมอยู่ในคอกไก่ เสียงไก่เนาะ เสียงไก่มันแซวเนาะ แล้วก็พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงผมบ่ชัดเนาะครับพี่น้อง ทั้งเบิดมีหกชั้นครับพี่น้อง นี่ชั้นแรกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พุ้นครับ ชั้นสุดท้าย ชั้นที่หกครับ หกชั้นเนาะครับพี่น้อง หกชั้นครับ หกชั้น หกชั้นครับ โอเคครับพี่น้อง ไขข้อสงสัยแล้วเนาะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เชฟต้นก็จะขอลาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะ โอเคครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โอเคครับพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อ เบิ่งคลิปจบแล้วเนาะครับ กะเป็นตาเลี้ยงบ่ครับ ไก่บ้านเขาเนาะ ไก่บ้านเขาแล้วกะไอ้กลวิธีต่างๆ ที่เขาเฮ็ดนะครับพี่น้อง ไก่ไข่กะไปนำสายพานเนาะ ไก่กะเป็นชั้นๆ เนาะ หัวอาหารเขาเจ้ากะ รางหัวอาหารนี่จะวิ่ง 2 ชั่วโมงวิ่งเทื่อหนึ่งครับ ไปกลับหน้าหลังเนาะ สำหรับรางหัวอาหารนะครับพี่น้อง พอไปถึงข้างหลังแล้วปึ๊บ ถ่าอีกบ่โดนครับ ประมาณ 10 กว่านาทีหรือ 15 นาทีประมาณนี้เนาะ หรือว่าครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง รางก็จะไหลกลับขึ้นมาไอ้ข้างหน้าอีกคือเก่าครับ สำหรับรางหัวอาหารนะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ครับผม การเลี้ยงไก่ของบ้านเขาเนาะ เลี้ยงไก่โดยใช้เครื่องจักรครับ แต่ว่าคอกไก่เก็บมือนี่ก็มีคือกันครับ เชฟต้นไปพ้ออยู่ เดี๋ยวถ้าเชฟต้นมีโอกาสได้ย่างไปเล่น เดี๋ยวเชฟต้นสิเก็บภาพเก็บคลิปสั้นๆ มาฝากพี่น้องครับ แต่นี่เป็นไอ้คอกไก่ที่ว่าใช้เครื่องจักรนะครับพี่น้อง ใช้เครื่องจักรเข้ามาไอ้ทุ่นแรงของเขาเนาะครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาตอบคอมเมนต์ของพี่น้องเนาะ ไขข้อสงสัยให้พี่น้องฟังนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับเช้านี้ก็เชฟต้นก็จะขออนุญาตลงก่อนนะครับ เพราะว่าต้องไปเข้างานครับ ไปสแตมป์นิ้วมือเข้างานครับพี่น้อง โอเคครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย